เวียดไฮโลเตะยังไง
สิบเอ็ด
จำไว้ก่อน
สามสอง ดูสิเล่นแบบใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสองเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เต็งหก
ไม่ไม่ไม่
ไม่เหน็บแน่ เต็งห้าขึ้นไปเต็งหกเนี่ย อันละหกบ่ฮะ
อันนี้ห้า
ห้า
อันนั้นหก
หกหกหมดเลยใช่ไหม
เอามาใส่หนึ่งสองสามเนอะ
นี่วะโซนนี่วะ
อืม
เออ
เป็นหนึ่งสองสาม
อืม
โอเค
พอ
อ่ะเฉลย
เปิดเลย
โอ
หกหก้สาม
ยได้
ตาย
หกหกสาม
แต่เต็งหก
หกหกสองตัว โอ้เต็งเต็งหกคือกันสิ
เต็งหกคือกัน
อืมก็ดีเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยัง
หกไง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอียงเพิ่นวะ
ต้องไปเอาไหม
ของเก๋เด้กับคนละตึก
ก็ของเจ้าของแล้วเอาห้าไปหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาบ่ เอาลงไปเต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสาม
ของข่อยอันเนี้ย
ของตัวเองไงของเจ๊โยนมาไม่ใช่
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ
ต้องคอยเศร้า
เหรอสอง
แปดสิบเก้า
ใบเด้อ
หมื่นของตัวเองไม่มีเต็งหก
ยี่สิบ
คอยเศร้าใบเด้อ
ของเจ
ของเจ๊หมดเลย
มึงเจ๊
หนึ่งสอง
เอาเหรอ
หมดนะคะ
สาม
ตีจะให้สิบใบไม่เอาเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เอาโอเค
เจ๊เขาลงคนเดียวสอง
ยี่สิบไป
อ้าวเหรอ
หมื่นแล้วเขาก็ยักห้าเราไปใส่
โอ้
เออ
หก
ช่วยกันเถียงหน่อย
แล้วของจะไปแบมือเอาอะไร
เอาอยากได้เต็งหกน้ำเขาเห็นสองดอกอยากได้นะเพิ่น
เอาฟัง
เออชนะแล้ว
ก็เห็นเจได้เนาะอยากได้น้ำเขาเนาะสองดอกคุณเนาะ
สองดอกเลย
อืม
สองดอกก็ได้หลายหมื่นนะเหอะ อ่า อืมอืม
อืม
หนึ่งสองอาหารไปใจพวกเนี่ยหันยามยามเนี่ย
อืม
กันนี่นะ
อืม
สี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกใส่หกสูง
โอเค รู้เรื่องอ้าวเฉลย
ว้าหกสี่เดียวสิบเอ็ด
หกสี่เอียว
ไฮโลวะ
อื
เต็งหกกูได้แล้ว
ม
โอ้ยจะได้สี่หาหกร้อย
เออได้สี่ห้าหกหรือ
นี่
ตัวนี้อ่ะ
สามไป
แมน
หนึ่งสองสามสี่เนาะ
อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
โอเค
เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่นมัน มันจวยมาหมื่นหนึ่งเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไปสามหมื่น
แมน
โอเค
เก้าสิบไป
โอ้ยโทษเจ็บ
เต็งหก
อืมไม่เป็นไรเป็นเงินเป็นทอง
สิบเอ็ดไฮโล
อ่าฟัง
ไหวแบ่งแม่แบ่งห้าร้อย
หกสี่เลยนะ
ซักกินดินเด้เสียสิได้มั้กันไว้ก่อน
นะสองตำมา
สอง
ไปมา
ได้บัตรในเจ็ดสิบใบบ่
ไป
เดี๋ยวสิบใบจะบอกเราเองนี่มันจะสองตำอ่ะ
ทั้งหมดนะมาใส่หนึ่งสองสามเนื้อแล้วก็ไปผ่าปาก
เอานี่
อืม
เต็งต่ำ
สองหมื่นเท่
อืมตัวนั้นผ่าปาก
ข้าปากเต็งตั้ม
เต็งต่ำอืม
อ่าเปิด
เปิดเจ๊อุ้ย
ว้าหายังอันนี้
เอ้า
ปาดบนเนี่ย
หกสี่สามเอามาให้โลคีกัน
ไม่ได้ลิ้นเนี่ยล่ะ เจ้ามือเทยังสิ
บ่ได้ดีเนาะ
เอาขึ้นไปของไฟของมัน
ปาดได้เต็มเต็มได้เนี่ยข่อยเบิ่งแน่ปื้อ
หกสี่สามนะ
แล้วผู้เสีย
เออ
บุญของเจ๊
ของใครของมัน
อ๋อหนูอันนี้อันนี้อันนี้
ตามเจ๊เจ็ดใบ
มันมาจับมาหกถุงของเขา
เอี่ยวต่ำ หนึ่งสองสามสี่
ใช่เหรอ
ใช่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
สิบใบ โอเค
เออ
ผู้แล้วผู้สิเสียเงิน
เออจังสันเตี้ยเสียหกกับสามอยู่ข้างล่างล่ะ
บ่ได้ดิ้นเนาะ
บ่ได้เล่นจะบ่เห็นจังซี่
เอาฟัง
น่ะอีกแล้ว
รินตัวนอกปะเนี่ย
เบิ่งว่าสิเล่นให้มันพลิกกัน
ไม่ผิด
นั่นตกแล้ว
เอาลงเลย
เอาลงแล้ว เอาไปก่อนนี่แหละ
จะได้เงินอะไรเด้หมองหัน
เออ
หกสามนะ ยังไงมันก็ต้องสูงแล้ว
อืมแต่ก็ได้แล้วเงิน เจ้าบ่มีหวังเนาะ
ข่อยก็บ่มีดวงเท่านั้นล่ะ
อ่ะหกห้าสามไปเนี่ย
ห้าสาม
สิบใบ
เนี่ยพากันมาลงสูงเลยว่ะเด้
หกสูงเอาไปใส่หกห้าสามให้สิบใบ
พอดี
อืม อย่ามันมีหกมันก็สิมีหากับสาม มันมี
วาย
สี่สามเอี้ยว
นี่สี่สามหามเออ
เอาว่ามันสิลงตรงนั้นบ่เนาะว่าซั่นน่ะ
กินเบิดดับบัดเนี่ย
แต่หกสี่สามก็ดี
เออ
เรียบร้อยดี
อ่า
สี่สามเอียวเต็มเครื่องเลยผ่านหลัง
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
เดี๋ยวนะ
พลักพละ แม่นบ่
บ่แม่น
พะโล
ถ้ายังก็ซ้ำเขาดีกว่า อือ
อ่ะฟัง
อืมเดี๋ยวนะแบ่งร้อยแบ่งห้าร้อยมา ลงทุนจักสองพันก่อน
สองพัน
อืม เดือนอยากเอา ดีจ้ะ โอ้ดี
นี่
อืม
มาถึงบรรยากาศก่อน
ห้าสี่ สองหนึ่งสองสามสี่ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่
ห้าสี่เอี่ยวเอาขึ้นมาเนี่ย
หาสีเอียว
เอาหกลงมาเนี่ย
หาสีเอียวเป็นบ่
อืม
ใส่หกบ่มีหก
อันนี้หกห้า
ก็หกหาแล้วบ่หกไปบ่
เออมาใส่หันห้าสี่เอี่ยว
หกใบ
อืม
อันนั้นเท่าไหร่นะ
อืม สิบใบตาพอดี เปิดดูสิ
เต็มแค่ยี่สิบเด้อ
อืมโอเคดู
อย่าสิว่าบ่บอกอีกฮะ
เดี๋ยว ไปหาเอี่ยวก่อนไปหาตามก่อน
โอ้ยมาแล้วข่อยโดนแล้ว
หกแล้วหกสี่โอ้
เอียว
เอียวเว้
หกสี่เอียว
ย
เวลข่อยดีใจว่าข่อยอันยากคนมาถือกันนะ
อืม
ทำไมได้แต่เต็งหกอื้อหือ
ถือเต็งหก เสียวหกสูง
ฮะ
ในนี้เจได้อยู่ดีเดี
อืม ตาไป
มีหกสี่วะ
เสียเต็งหกกันตัน
เอาหกสี่ไป
ก็คือของไผ่ของฉัน
หกสี่ได้ลงบ่
ก็ยังลงหาสิ
ฮะ หาสี่ก็มาดีละคันหาสี่
มันผัดไป
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
หกสี่แล้วยังจะเอี่ยวอยู่
อืม
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป อืม
เต็งหกใช่ไหม
ใช่
ว่า รุ่นได้แม่นแต่ว่า
เอาฟัง
โง่ ตอนมันออกอีหยังบ่
ตอนนั้นออกให้โลกีกันไหม
อืม แจกตัวไหนได้ กันมาก่อน หกหา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สี่ห้าหกเนี่ย สองสี่ สี่เอี่ยวห้าสองกับใส่หกสูง
ข่อยสิอัน
ห้าสองใส่หกสูง
อืม อืม
สี่เอียวพร้อมบ่
สี่เอี่ยว
สี่เอี่ยว
สองสี่
อืม อย่างละหกใบ
ใส่ตามเอวเลย
นี่วะใส่ตามเอียวบ่
อืม เบิดข่อยสิโตเนาะ จักแสนตานี่
หกสองเอี่ยว
หกสองเอียว
มีเอี่ยวอีเดียว
เอา
ไม่ไปถึง
ก็
ไม่แสดงข่าว
เต็งหกข่อยบ่
อันนี้หมดมันเนี่ย โอ้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งของไป
ข่อยนี่แล้วไอ้พ้องคนเราข่อยก็เสียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เพราะว่าเขาเจ้าสารภาพมาแล้ว <laughs> เจ้ายอมรับว่าเจ้าบ่ถือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดไป เอา
กักกัน กักหกสี่
อืม
เฉลย
อุ้ย
เอียว
หกอุ้ยไหม
โอ้
โอ
ย้
ยจบกัน
สี่สี่สาม อะไรเนี่ย
หมื่นหนึ่ง
มันหนึ่งบ่
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
เป็นเอเจ็ด
เปลี่ยนแอร์เจ็บ
ฟัง
อย่างอ่ะ
เดี๋ยวลองแต่ตัวเดิมมาเลย
อืม
สี่ห้าหก
อ๋อ
เต็งหก
เฮ็ดสวยๆอยู่
ไปเลย
สามแล้วสามแล้วเอียวแล้วอี
โอ้ตายแล้วคอย โดนเบิดเลย
สี่สามเอี้ยว
เอาไปเลยสิบสิบสิบ
สิบสิบสิบ
เอาถูกอยู่ตัวนี้ไหม
เสียงหัวแง่งแง่งแสดงว่าถูกเยอะนะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่รู้สามเอี่ยวแล้วยังไงก็ได้ตังค์
เออ ห้องข่อยเอาสิข่อยอันนั้นดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งต่ำ
ข่อยยากมาแล้ว
เรายักมาแล้ว
ฮะ
สี่ห้าหก
สี่ใส่ใส่สี่ห้าหก
หกเต็งหก
เอาบ่
เต็งหก
ขยับไปหมดแล้ว ไปกินฟรี
หนึ่งสองสามสี่
สิบสิบสิบรู้แล้ว
นับแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ่ายตัวผีเจ้า
จ่ายแต่สี่เอียวพี่
สี่เอียว สิบสิบสิบ
สี่เอาแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
หกใบจ้ะ เอาอันนี้สี่หมื่น
สามสาม
สามต่ำ
โอ้ยเก็บไม่ถูกเลยได้หลายจัดไปนะตัวติวหน้าดูหลังนู่น
เงียบตั้งนานใช่ไหม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้เต็งต่ำหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบ หกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบไป
ไป
ครบแล้วบ่
ครบแล้ว
อืม เขาบอกแล้วว่าเขาสิเป็นโมหรือเป็นจา
ไปได้ได้
เห็นแล้ว
มาพระตันหูฝากหูไฟยัง เด่นไปเลย
มากัก แย่ อ่าสองเจ้า
บ่เอาไหมสัน
จะสิลงบ่
เอาลูกโลดสิได้สิบเอ็ดดอก
ไอ้บอสสิลงตัวไหน
สิบเอ็ดดอกสันจะลง กากห้าดิ กากห้าสองดิ
อืม
เอามาเนี่ย
เอาอะไรล่ะ
มาใส่ เต็กสี่ ห้าสี่สอง ปิดแต่กันลง ว่า ลงมา นั่น
เต็งสี่
สองสี่ก็ถือสี่สองตัว
ใส่
สี่สองตัว
สี่สองตัว
ถึงจะเต็ง
บอสหาเรื่องโดนได้อีกแล้ว
เวลาเขาจุ่มให้ก็เครียดเด้ป่ะนี่ แล้วก็ไปหยอกเขาให้เขาด่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป ห่วย
เรียบร้อย
สี่สี่เอียว
ขอบพระคุณคนที่ลงทุน
อืม
จ้า
<laughs> โอ้ย
คอยพี่ละลงสิบห้าใบ
คือจ่าผ่าน
โอ้ย
เอามาหนีบเอามาหนีบ
ปิดซุ
คันคันบ่ลง คันบ่คันบ่ปิด
โอ้ย
โอ้ จะทอดส่งให้กิน
ส้มเนี่ย
ส้มปลาปลาสม
อันนี้กี่ใบแล้วเนี่ย
สองใบ ท่านไม่มีเงินแล้วทุกวันนี้เล่นเยอะไป น้อยลงไป เงินท่านจะหมด
อ่ะปิดอะไรนะ
เอาหกใส่หาเนี่ยฮะ
จะไม่เอาเนาะ
อืมท่านก็
เปิด
ก็ได้อยาก เปิดดูดิ
เปิดเจ๊ ไก่เปิดนะ
อ๋อเนี่ยว่าได้เปิดคือปิดประตูไว้เจ๊
หืม ดื่ม
นั่นหกสี่เอียวเต็มเต็มหกสี่เอียว มาแล้ว
โอ้ฉันเสียหมดเลย
<laughs> ขวัญเสีย ดีใจอยู่ผู้เดียว
ฉันเสียเต็งหกนะ ดึงเข้าไปเปิดประตูไป
มาเต็มเต็มสักที
ฉันเสียเต็งหกเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อย่างละหกใบจำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป หนึ่งสองสามสี่
เงินเฮีย
อะไรล่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
เงินเฮียเราได้หลายแล้ว
อืม
สี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสาม
อย่างนี้เสียน้ำเขาเทียนนะเว้ย
ปล่อยผมมาผมร่วงนะเนี่ย
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
เต็มบ้านหมด กวาดเอาด้วยเจ๊
หกใบ
หนึ่ง
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
ใส่ชุดไทย
หนึ่งสอง
สิบเอ็ดสิบ
แล้วดู
สาม
สอง
ชัดชัด
สี่ห้าหก
สามสี่
อืม
เจ็ดแปดเก้า
สิบห้า
จังหวะ
สิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พี่
อ่ะ
เจ็ดแปดเก้า
ไนท์ไม่ได้แต่งหรอก
อะไรอะไรมันจะฟ้าลั่นขนาดนั้นนะ
สิบ
อืม
ฟ้าแลบ
เต็งหกนะคะ
จ้าโอ้ยเต็มเต็มจักเทียนนะแม่เนาะ